ชาบี อลอนโซ่ นายใหญ่ ไฟแรง แห่ง ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น หวังพาทีม ลุ้นคว้า ทริปเปิลแชมป์ หลังพาทีม คว้าแชมป์ บุนเดสลีกา เป็นสมัยแรก ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น ได้กลายเป็นผู้ชนะแชมป์บุนเดสลีกา เยอรมัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยชัยชนะ ท่วมท้น เหนือ แวเดอร์เบรเมน ห้าต่อศูนย์ ที่สนาม ไบอารีนา การคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของทีมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการทำงานอย่างหนักและความเชื่อมั่นใต้การนำของโค้ชชาบี อลอนโซ่ที่พาทีมมาถึงจุดสูงสุด อลอนโซ่กล่าวหลังจากเกมว่าความรู้สึกที่ได้แชมป์นั้นเหลือเชื่อและเป็นช่วงเวลาที่เขาและทีมต้องเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่กับครอบครัวและแฟนๆของพวกเขา เขายังเน้นย้ำถึงความพิเศษของการชนะนี้ที่มาพร้อมกับการทำลายล้างความฝันหลายปีของคนรอบข้าง รวมถึงโค้ชในอดีตที่มีส่วนร่วมในเส้นทางสู่ความสำเร็จนี้ ด้วยชัยชนะนี้เลเวอร์คูเซ่นไม่เพียงแค่ฉลองแชมป์บุนเดสลีกาเท่านั้น แต่ยังมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ทีมยังคงต้องการคว้าถ้วยในการแข่งขัน เด เอฟ เบ โพคาล และยูโรปาลีก อลอนโซ่ย้ำว่ามันยังไม่จบ และเรามีเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมที่เรายังต้องการทำให้สำเร็จและชี้ให้เห็นว่าเขาและทีมจะเริ่มคิดถึงเป้าหมายเหล่านั้นหลังจากเฉลิมฉลองชัยชนะนี้เป็นที่เรียบร้อย